สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีประเด็นที่แบบค่อนข้างร้อนแรงในโซเชียลเลยเอ่อเรื่องยาเซมากลูไทด์ที่หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อ Ozempic หรือ Wegovy นะครับ กับคำถามที่แบบฮือฮากันมากว่า เอ๊ะ มันทำให้ขนาดอวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นจริงเหรอ หรือที่เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่า Ozempic Penis เนี่ยเอ่อตกลงมันยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลหาคำตอบกันดูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ยาเซมากลูไทด์เนี่ย อย่างที่ทราบกันนะคะว่าอยู่ในกลุ่ม GLP-1 agonist เอ่อหลักๆ เลยคือใช้รักษาเบาหวานชนิดที่ สอง แล้วก็ช่วยเรื่องคุมน้ำหนักได้ดีมากจริง ๆ ค่ะ พอเรื่องลดน้ำหนักมันเด่นขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะอืมคำถามเรื่องขนาดมันก็เลยตามมาด้วย แต่ก่อนจะไปถึงตัวยานะคะ อาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องเอ่อความยาวของอวัยวะเพศนิดนึงค่ะ คือมันมีความยาวตามกายภาพจริง ๆ กับความยาวที่เรามองเห็นจากข้างนอก ซึ่งมันไม่เหมือนกัน ความยาวจริง ๆ เนี่ยเออพอเราพ้นช่วงวัยรุ่นไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างคงที่นะคะ แต่แต่ไอที่เรามองเห็นเนี่ยมันอาจจะดูสั้นลงได้ ถ้ามันมีเนื้อเยื่ออื่น ๆ มาบัง โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าเอ่อชั้นไขมันตรงหัวหน่าวหรือ suprapubic fat pad ค่ะ ที่อยู่ตรงเหนือโคนอวัยวะเพศพอดี
อ๋อ ครับครับ นึกภาพออกเลย เหมือนมีไขมันตรงนั้นมาบดบังส่วนโคนไว้บางส่วน และทีนี้พอพูดถึงเซมากลูไทด์ที่ว่าช่วยลดน้ำหนักได้ดีมากๆ เฉลี่ยเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้มันมันไปเกี่ยวกันยังไงครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าพอน้ำหนักตัวโดยรวมเราลดลงใช่ไหมคะ ไขมันตามส่วนต่างๆ ของร่างกายมันก็จะลดลงไปด้วย รวมทั้งรวมทั้งไขมันตรงหัวหน่าวที่พูดถึงเมื่อกี้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอลดน้ำหนักไขมันตรงนั้นมันก็ยุบลงไปด้วย
ใช่ค่ะ พอมันบางลงมันก็เหมือนกับเราไปเอ่อเปิดเผยหรือ uncover ส่วนของแกนอวัยวะเพศที่มันเคยถูกไขมันบังไว้นะคะ ผลก็คือความยาวที่เรามองเห็นจากภายนอกเนี่ยมันเลยดูเหมือนเพิ่มขึ้น ซึ่งบางคนที่ลดน้ำหนักลงไปเยอะๆนะคะ อาจจะเห็นความแตกต่างตรงนี้ได้เอ่อเป็นนิ้วเลยก็มีค่ะ อันนี้แหละค่ะคือคำอธิบายหลักๆ ของปรากฏการณ์ที่คนรับรู้กัน ไม่ใช่ว่าตัวอวัยวะเพศมันมันยาวขึ้นจริง ๆ ทางกายวิภาค
โห เป็นนิ้วเลยเหรอครับ ฟังดู ฟังดูเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือน เหมือนเรามีของวางกองกองๆกัน พอเก็บของออกไป พื้นที่ตรงนั้นมันก็ดูโล่งขึ้น กว้างขึ้น ทั้งๆที่ขนาดพื้นที่เท่าเดิม ซึ่งก็ ก็ตรงกับที่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านให้ความเห็นไว้อย่างดรวินนี่ หรือที่มีคนแชร์ใน Reddit ใช่ไหมครับว่าเป็นเพราะไขมันตรงนั้นมันหายไปที่เรียกว่า FADA
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือคำอธิบายที่เป็นไปได้แล้วก็สมเหตุสมผลที่สุดตามหลักการเลยค่ะ แต่แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ต้องย้ำเลยนะคะ ก็คือว่าณตอนนี้นะคะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือเลย ที่จะมายืนยันว่ายาเซมากลูไทด์เนี่ยมันไปกระตุ้นให้เนื้อเยื่ออวัยวะเพศเติบโต หรือว่าเพิ่มขนาดจริง ๆ โดยตรงในผู้ใหญ่ได้ คือคือกลไกของยาที่เป็น GLP-1 agonist เนี่ยมันคนละเรื่องกับพวกฮอร์โมนเพศอย่างเทสโทสเตอโรนที่เกี่ยวกับการเติบโตทางเพศโดยตรงเลยค่ะ แล้วในการทดลองทางคลินิกใหญ่ ๆ ที่ทำกันมา ก็ก็ไม่เคยมีการรายงานผลเรื่องนี้ หรือว่าระบุไว้ในข้อมูลยาอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับว่าเรื่องขนาดที่เอ่อดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นผลทางอ้อมจากการลดไขมันเป็นหลัก ทีนี้พอเราเคลียร์ประเด็นนี้แล้วก็น่าสนใจต่อครับว่า แล้วตัวยาเองเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศบ้างไหมครับ นอกเหนือจากผลทางอ้อมผ่านการลดน้ำหนัก
อืม เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะคะ แต่มันมันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็บางทีผลมันอาจจะดูขัดแย้งกันได้ในบางกรณีค่ะ อย่างเช่นเรื่องเออสมรรถภาพการแข็งตัวหรือ ED นะคะ ในคนที่ในคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ย การใช้ยาอาจจะช่วยให้ดีขึ้นได้นะคะ เพราะสุขภาพโดยรวมดีขึ้น การควบคุมน้ำตาลดีขึ้น แต่แต่กลับกันก็มีข้อมูลบางส่วนที่ชี้ว่า ในผู้ชายที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่ใช้ยาเพื่อลดน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยเอ่ออาจจะมีความเสี่ยงเรื่อง ED เพิ่มขึ้นได้บ้างแม้ว่าจะน้อยก็ตาม ส่วนเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็คล้ายๆกันค่ะ คือการลดน้ำหนักในคนที่อ้วนมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ระดับเทสโทสเตอโรนดีขึ้นได้ แต่แต่ก็มีรายงานเหมือนกันค่ะว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงที่ระดับฮอร์โมนจะต่ำลงในผู้ชายบางคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานเหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย เรื่องผลกระทบด้านอื่น ๆ คือมีทั้งอาจจะดีขึ้น อาจจะแย่ลง แล้วแต่แล้วแต่คน แล้วแต่ปัจจัยพื้นฐานเดิมเลย แล้วเรื่องความต้องการทางเพศล่ะครับ หรือลิบิโดเนี่ย มันมันเป็นไปในทางเดียวกันไหมครับ
เรื่องลิบิโดก็ก็มีรายงานหลากหลายเหมือนกันค่ะ มีทั้งคนที่รู้สึกว่าเอ่อดีขึ้น ซึ่งอาจจะมาจากความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นหลังลดน้ำหนักได้นะคะ แต่ก็มีบางคนที่รู้สึกว่ามันลดลง ซึ่งซึ่งอาจจะมาจากผลข้างเคียงของยาโดยตรง เช่น คลื่นไส้อ่อนเพลีย หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ซับซ้อนอย่างที่ว่าไปค่ะ
ครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่ปัจจัยมันเยอะมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ สรุปให้เห็นภาพชัด ๆ อีกทีนะคะ ก็คือปรากฏการณ์ Ozempic Penis ที่พูดพูดกันเนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องที่ยาไปเพิ่มขนาดโดยตรงนะคะ แต่เป็นการรับรู้ที่เปลี่ยนไปจากการลดไขมัน ซึ่งมันไปเผยให้เห็นส่วนที่มีอยู่เดิมมากขึ้นเท่านั้นเอง ส่วนผลต่อเรื่องอื่น ๆ ทางเพศเนี่ย มันมันมีหลายแง่มุมแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริง ๆ โดยเฉพาะว่ามีโรคเบาหวานร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะ
ครับผมกระจ่างเลยครับวันนี้ เพราะฉะนั้นข้อคิดสำคัญเลยก็คือ ไม่ควรจะไปคาดหวังว่าการใช้ยาตัวนี้จะช่วยเพิ่มขนาดอวัยวะเพศโดยตรงนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีความกังวลเรื่องผลข้างเคียงใด ๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศเนี่ยก็ควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่เสมอ น่าจะดีที่สุดครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ คือในยุคสมัยนี้ที่ข้อมูลส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวมันแชร์กันง่ายมากๆ แพร่กระจายเร็วมากๆ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ยเราเราจะสร้างสมดุลยังไงดีครับ ระหว่างเรื่องเล่าจากประสบการณ์ส่วนบุคคลที่ฟังดูน่าสนใจน่าทึ่ง กับข้อมูลที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ที่มันหนักแน่นกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆ อย่างเรื่องสุขภาพทางเพศ หรือเรื่องภาพลักษณ์ร่างกายของเราเอง ก็น่าน่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะครับ